สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม เอ็ม สตรอม โออิชิบุฟเฟ่ คาชาย แชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปชมการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติครับเส้นทางยาวมากครับเก้าร้อยยี่สิบกิโลเมตรเริ่มจากสุพรรณบุรีไปประจวบชุมพรระนองพังงาภูเก็ตปลายทางอยู่ที่ภูเก็ตนะครับและนี่เป็น stage หรือว่าวันที่แข่งขันที่จังหวัดชุมพรครับ และดูนะครับเมื่อใกล้ถึงเส้นชัยมาเป็นหมู่เป็นฝูงแบบนี้ครับล้มคันหนึ่งแล้วนี่อันตรายมากครับ และเนื่องจากว่าช่วงนี้ครับอากาศร้อนเหลือเกินครับฝรั่งมาแข่งขันเยอะที่นอนแผ่อยู่กลางถนนเหล่านี้นี่ไม่ได้ชนกันนะครับแท้จริงแล้วหมดแรงจากความร้อนด้วยจากการปั่นระยะทางไกลด้วยครับ นอนแผ่กลางถนนครับแล้วก็เจ้าที่ดับเพลิงก็ฉีดน้ำเป็นฝอยระบายความร้อน บรรดาผู้เข้าแข่งขันที่เป็นฝรั่งจากตะวันตกครับชอบมากครับ ค่อยยังชั่วหน่อยครับทุกคนมีความสุขแม้ว่าจะเหนื่อยล้า จากชุมพรครับล่องใต้ต่อไปที่นครศรีธรรมราชครับ มาดูบ้านนี้ครับบ้านนี้นี่เห็นปุ๊บก็ทราบปั๊บว่าเจ้าของบ้านนี่ต้องรักต้นไม้แน่นอนครับ มีไม้กระถางไม้ล้มลุกไม้ยืนต้นทั้งนอกบ้านในบ้านเต็มไปหมดเลยครับ และมาถึงไม้ยืนต้นซึ่งเป็นไม้ราคาแพงปรากฏว่ามีโซ่ล่ามเอาไว้มีกุญแจล็อกเอาไว้ ถามเจ้าของว่าทำไมต้องล่ามโซ่ล็อกกุญแจคำตอบก็คือขโมยเยอะจริงๆครับ เขาบอกว่าคงเป็นขโมยที่รักต้นไม้รักธรรมชาติหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ เลือกรักแต่ต้นใหญ่ๆต้นที่มีราคาแพงทั้งสิ้น แต่คนที่รู้จักต้นไม้บอกว่าแท้จริงแล้วที่มาขโมยต้นไม้ไปเนี่ยเอาไปขายทั้งนั้นแหละครับ เลือกแต่ต้นราคาแพง เจ้าของก็ต้องใช้วิธีนี้ครับเวลาไปต่างจังหวัดกลับมาแล้วต้นไม้จะได้อยู่ครบ ส่งท้ายไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับไปชมการแข่งขันกีฬาของชาวบ้านสี่องค์กรนะครับของอบต.กุดเลาะครับสี่องค์กรก็มีคณะครูอสมผู้นำชุมชนและก็ทีมอบต.ครับ กีฬามีหลายอย่างให้ทั้งหญิงทั้งชายได้แข่งขันกันอย่างเต็มที่ และที่เห็นนี่เป็นการแข่งขันวิ่งวิบากครับ เริ่มต้นนั้นรับประทานก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก่อน นี่แหละครับต้องทานให้หมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับเป่าแป้งหาเข็มเย็บผ้าครับ พอได้เข็มแล้วครับคราวนี้ก็สนเข็มสิครับ โอ้โหอายุเกินหลักสี่ไปแล้วนี่มือไม้สั่นตาก็มองไม่ค่อยเห็นครับ ยิ่งเพื่อนเชียร์ให้เร็วก็ยิ่งสั่น บางคนทีมงานแม่เตรียมตัวมาดีมากพอถึงเวลาสนเข็มปั๊บยื่นแว่นสายตาให้เลยครับ และคนนี้ครับโอ้โหนี่เกินหลักหกไปแล้วครับลำบากมาก เพื่อนฝูงสงสารครับส่งแว่นให้เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเป็นแว่นกันแดดตอนแรกก็เพลินอยู่ครับนึกขึ้นได้ว่ามันมองไม่เห็นครับต้องถอดคืนเพื่อน หลังจากสนเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ต้องดื่มน้ำให้หมดขวด และสุดท้ายครับเป่าลูกโป่งให้แตกแล้ววิ่งเข้าเส้นชัย เป็นการแข่งขันที่ยากลำบากสมราคาครับวิ่งวิบากอย่างแท้จริง วิบากยากแต่ว่าแม่สนุกครับกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่